บ่อยครั้งที่หลายๆ คนได้เห็นกับ character ของตัวละครในคาเมนไรเดอร์ซีรีส์และเกิดเครื่องหมายคำถามว่าตัวละครเหล่านั้นใช่มาสค์ไรเดอร์หรือคาเมนไรเดอร์หรือเปล่า ซึ่งมันคล้ายมันใช่ซะเหลือเกิน สรุปแล้วใช่หรือไม่ใช่ยังไงกันแน่ บางตัวละครก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ คลิปนี้เราจะมาบอกเล่ามาสรุปให้ฟังว่าตัวละครเหล่านี้ที่จริงแล้วไม่ใช่มาสค์ไรเดอร์อย่าเข้าใจผิด ลำดับที่ 1 ไนโรก ไนโรกแปลงร่างโดยฮิมุโระเกนโตคุ เป็นตัวละครจากเรื่อง Masked Rider Build ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ตอนแรกของซีรีส์เลย แต่ในตอนที่ 12 ของซีรีส์อุซึมิ นาริอากิ ก็ได้ทำการแปลงร่างเช่นกัน แต่เพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนให้กับฮิมุโระก่อนในตอนสุดท้ายจะโดนยิงตกสะพานตายสำหรับไนโรกแล้วนั้น เราจะไม่นับว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์เพราะว่าระบบที่ใช้ในการแปลงร่างนั้นเป็น Transstream System ซึ่งแตกต่างกับระบบของ Rider System คือ Hazard Level ของผู้ใช้จะคงที่ ส่วนผู้ใช้ Rider System นั้น Hazard Level สามารถพัฒนาต่อได้เรื่อยๆ ตามฟอร์มที่ใช้ อุปกรณ์ที่ใช้แปลงร่างก็คือ Transstream Gun ใช้คู่กับ Bat Full Bottle แม้ในภายหลังฮิมุโระจะเปลี่ยนมาใช้ Square Driver คู่กับ Crash Full Bottle และกลายเป็น Masked Rider Rogue ก็ตาม แต่สำหรับไนโรกแล้ว เราไม่นับว่าเป็น Masked Rider ลำดับที่ 2 บัสต็อก บัตซอกแปลงร่างโดยอิซุรุกิโซอิจิหรืออีโวโตะเป็นตัวละครจากเรื่อง Masked Rider Build ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่ 3 ของซีรีส์สำหรับ Stork ก็ไม่นับว่าเป็น Masked Rider เหมือนกันกับไนโรกเพราะว่าระบบที่ใช้ในการแปลงร่างเป็นรูปแบบเดียวกัน นั่นก็คือ Transstream System อุปกรณ์ที่ใช้แปลงร่างก็คือ Transstream Gun ใช้คู่กับ c o f l a Full Bottle แม้ในภายหลังจะเปลี่ยนมาใช้ Evo Driver แล้วกลายเป็น Masked Rider Evo ก็ตามสำหรับ Stork แล้วเราไม่นับว่าเป็น Masked Rider เช่นกันครับลำดับที่ 3 Kaiser System เหล่าผู้ที่แปลงร่างด้วย Nebula Steam Gun ต้องบอกว่าเยอะจริงๆครับ ลักษณะของการแปลงร่างคล้ายๆกับ Transstream System ซึ่งพัฒนาโดยโมกามิไคเซ ซึ่งเป็นการทดลองผสมก๊าซเนบิวล่ากับไวรัสบัสเตอร์เข้าไป ตอนหลังได้ถูกดัดแปลงโดยอุซุมิ นาริอากิ ซึ่งนำมาพัฒนาต่อยอดให้ระบบสมบูรณ์กว่าเดิม เราจะได้เห็นจากภาคพิเศษอย่าง Kamen Rider Build Rising the Hazard Level 7 Base Match ถ้าเอาผู้ที่แปลงร่างตั้งแต่ Nebula Hell Boss จะปรากฏออกมาด้วยกัน 2 ครั้ง ครั้งแรกใน Kamen Rider Heisei Generation Final Build and Ex-Aid with Legend Rider ซึ่งเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นในขณะทำการแปลงร่าง และครั้งที่ 2 ใน Kamen Rider Build Rising the Hazard Level 7 Base Match ซึ่งทั้งสองร่างที่ปรากฏรูปลักษณ์คล้ายกันต่างกันแค่สีชุดและดวงตา ไคเซอร์ ไคเซอร์รีเวิร์สและไบไคเซอร์ แปลงร่างโดยโมกามิไคเซ ในโลกของบิลกับเอ็กเซที่ปรากฏในภาคหนังโรงอย่าง Kamen Rider Heisei Generation Final Build and Ex-Aid with Legend Rider ส่วน Remacon Boss Energy Boss และก็ Hell Boss ปรากฏออกมาหลายรอบทั้งภาคพิเศษและซีรีส์ ถ้าในซีรีส์ผู้ที่แปลงร่างก็คือคู่หูพี่น้องวาชิโอ ซึ่งไคเซอร์ซิสเต็มผู้ที่ใช้แปลงร่างเราก็ไม่นับเป็นมาสค์ไรเดอร์เพราะระบบที่ใช้คล้ายกับ Trans System และแตกต่างกับ Rider System ลำดับที่ 4 Ride Player Ride Player เหล่านี้เป็นตัวละครที่ปรากฏอยู่ภายในซีรีส์ Masked Rider Ex-Aid ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่ 25 ของซีรีส์ซึ่งแปลงร่างโดยใครก็ได้ที่ต้องการพิชิตเกม Masked Rider Chronicle ถ้าเอา Ride Player ที่โดดเด่นพอเอ่ยชื่อเราเป็นต้องรู้จักทันทีไซบะนิโกะหนึ่งใน Ride Player ที่ต้องการพิชิต Mask Rider Chronicle ถ้าเอาตรงๆนิโกะแค่อยากเอาชนะพาราดอกเท่านั้นเอง Ride Player นิโกะแปลงร่างครั้งแรกในตอนที่ 27 ซึ่งฝีมือการต่อสู้ของเธอแพรวพราวโดดเด่นและเก่งกว่า Ride Player คนอื่นเป็นไหนๆสำหรับ Ride Player แล้วนั้นเราจะไม่นับว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์เพราะว่าเป็นเพียงผู้ที่เล่นเกม Mask Rider Chronicle ซึ่งเป็นการแปลงร่างในรูปแบบมาสค์ไรเดอร์เท่านั้นมีพลังและความสามารถต่ำกว่ามาสค์ไรเดอร์ซึ่งการแปลงร่างเพียงแค่กดคาเมนไรเดอร์โคนิคอลกาชัดก็สามารถเปลี่ยนร่างได้แล้ว ลำดับที่ 5 Machine Chaser Machine Chaser แปลงร่างโดยเชสที่เรารู้จักในนามลอยมิวหมายเลข 000 หรือโปโตซีโร่จะชื่อไหนก็ตามก็คือคนคนเดียวกัน ซึ่งเชสเป็นตัวละครจากเรื่อง Mask Rider Drive ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่ 3 ของซีรีส์ ซึ่งตัวเชสเป็นรอยมิวรุ่น original ตัวแรกของดรบันโด โดยมีพื้นฐานมาจากมนุษย์ ซึ่งไม่มีความสามารถในการพัฒนาเป็นรอยมิวระดับหัวหน้าหน่วยได้ โดยแตกต่างจากรอยมิวทั่วๆไป เชสถูกลบความทรงจำของตัวเองในอดีตไป แล้วแทนที่ด้วยร่างมนุษย์พร้อมชื่อใหม่นามว่าเชสชื่อเดิมที่เป็นร่างมนุษย์ที่เชสได้ก๊อปปี้ร่างมานั้น เดิมชื่อคาโนะโคอิชิสำหรับรอยมิวหมายเลข 000 แล้วนั้น ที่ไม่สามารถพัฒนาร่างได้จึงถูกทดแทนด้วยเบรกกันเนอร์ที่ทำให้เชสพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น โดยการแปลงร่างเป็น Machine Chaser สำหรับ Machine Chaser ไม่นับว่าเป็น Mask Rider นะครับ เพราะว่า Machine Chaser ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีพื้นฐานมาจากโปรโตไดซึ่งเป็นการจำลองเอาความสามารถของโปรโตไดมาใช้ ส่วนการแปลงร่างของเชสก็เหมือนเป็นการพัฒนาร่างของรอยมิวเพียงแค่ใช้เบรกกันเนอร์ช่วยให้กลายเป็น Machine Chaser เท่านั้นเอง แม้ในภายหลังความทรงจำของเชสจะกลับมาและได้กลับไปเป็นมาสค์ไรเดอร์อีกครั้ง แต่สำหรับ Machine Chaser แล้วก็ยังไม่ใช่มาสค์ไรเดอร์อยู่ดี ลำดับที่ 6 โกรุโดระและชิรุบาระสองพี่น้องที่มีเอกลักษณ์เป็นตัวเงินตัวทอง เฮ้ย ตัวสีเงินกายสีทองสองพี่น้องจากภาคหนังโรงอย่างโชคาเมนไรเดอร์เรนโอ and ดีเคดนีโอเจเนเรชั่นดิโอนิคาชิมะวอชิปโกรุโดระหรืออีกชื่อคือกุชิฮิโกะเขาคือพี่ชายที่มีร่างกายเป็นสีทอง และชิรุบาระหรือมิมิฮิโกะน้องชายผู้มีร่างกายเป็นสีเงิน เขาเคยปรากฏออกมาก่อนแล้วในซีรีส์ Mask Rider Decade ตอนที่ 14 เพื่อดำเนินเรื่องราวให้โยงเข้าสู่ภาคหนังโรงสำหรับ 2 ตัวละครนี้ไม่ถูกนับว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์ซึ่งอ้างอิงจากนิตยสาร The Kamen Rider ฉบับซัมเมอร์ 2013 ซึ่งเขียนเอาไว้ว่าทั้งสองคือตัวละครที่ออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับไรเดอร์เท่านั้น แค่รูปลักษณ์ภายนอกดูเหมือน ผู้เขียนไม่ได้กำหนดให้เป็นไรเดอร์ ประเด็นนี้จึงถูกปัดตกไป ลำดับที่ 7 Sec Trooper Shadow Trooper and Neo Trooper จะหน่วยไหนหรือชื่ออะไรล้วนแล้วแต่คือทหารของหน่วยงานเซกเท่านั้นที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์หรือภาคหนังโรงของ Masked Rider คาบุโตะเหล่าทหารผู้สวมชุดและเกราะป้องกันพร้อมอาวุธครบมือ ไม่ว่าจะเป็น Machine Blade Gun ปืนกลที่แขนด้านขวา หรือ Power Arm มีดพับที่ติดอยู่กับแขนกลสำหรับต่อสู้ระยะประชิด ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับเหล่า Trooper นั้นมีไว้เพื่อจัดการกับพวกเวิร์ม ซึ่งแน่นอนว่าเหล่า Trooper เหล่านี้ดูยังไงก็ไม่ใช่มาสค์ไรเดอร์อ้างอิงจากนิตยสาร The Kamen Rider ฉบับซัมเมอร์ 2003 เช่นกันครับ ลำดับที่ 8 ชิโนมานาโกะ DN การเดินทางของดีเคดกับโลกที่ไม่มีไรเดอร์ เรื่องราวเกิดขึ้นในตอนที่ 24 ของซีรีส์ Mask Rider Decade ชิโนมานาโกะตัวละครจากซีรีส์ซุปเปอร์เซนไตอย่างชินเคนเจอร์ ได้แย่งเอา DN Driver จากไคโตะไดคิไป แน่นอนว่ามันใช้ DN Driver แปลงร่างกลายเป็นชิโนมานาโกะ DN ในซีรีส์นารุตกิได้บอกว่ามาสค์ไรเดอร์คนแรกที่ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วในโลกใบนี้ ถึงอย่างนั้นสำหรับชิโนมานาโกะ DN ดูยังไงก็ไม่ใช่ไรเดอร์ ยืนยันจากนิตยสาร The Kamen Rider ฉบับซัมเมอร์ 2013 เจ้าตัวนี้มันคือสัตว์ประหลาด ลำดับที่ 9 Alternative และ Alternative Zero Alternative เป็นการเลียนแบบรูปแบบของ Mask Rider ซึ่งเรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือ Rider เทียมนั่นเอง เป็นตัวละครจากซีรีส์ Mask Rider Ryuki Alternative แปลงร่างโดยนาคามุระฮาจิเมะปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่ 37 ส่วน Alternative Zero แปลงร่างโดยคากาวะฮิเดยุกิปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่ 39 สำหรับ Alternative และ Alternative Zero นั้นไม่นับว่าเป็น Mask Rider เพราะเป็นการเลียนแบบงานวิจัยของเคนสกิชิโร่ โดยที่คากาวะได้บังเอิญไปเห็นข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวกับ Mirror World จึงทำการสร้างไรเดอร์เทียมขึ้นมา เหตุผลของการสร้าง Alternative เพียงเพราะว่าต้องการที่จะสังหารยูอิเพื่อปิด Mirror World เท่านั้นเอง ลำดับที่ 10 V1 V1 หรือชื่อเต็มๆก็คือ Victory One System เป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับ GTX เพื่อทดแทนระบบ GT ที่ล้าสมัย ชุดเกราะนี้ถูกสวมโดยโฮโจโทรุ ซึ่งเป็นตัวละครจากเรื่อง Mask Rider Agito ระบบนี้ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 23 ซึ่งเราจะเห็นเพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น ก่อนที่จะโดน Mask Rider GTX ซัดเข้าให้จนเกิดความเสียหายเกินกว่าจะซ่อมกลับมาได้สำหรับ V1 System นั้นกลับไม่ได้ชื่อว่าเป็น Mask Rider เหมือนกับ GT หรือ GTX อาจเป็นเพราะว่าดีไซน์การออกแบบไม่เข้าข่ายหรือใกล้เคียงกับ Mask Rider เลยแม้แต่น้อย ลักษณะดันไปดูคล้ายกับ Metal Hero ซะมากกว่า ลำดับที่ 11 Electro Wave Human Tackle ทัคเคิลหรือชื่อเต็มๆ Electro Wave Human Tackle แปลงร่างโดยมิสกิยูริโกะเป็นตัวละครจากซีรีส์ Mask Rider Stronger ซึ่งเธอปรากฏตัวออกมาในตอนแรกมิสกิยูริโกะถูกโจชิเงรุหรือสตรองเกอร์ช่วยชีวิตเอาไว้ ในตอนที่ถูกขังอยู่ในฐานทัพของแบล็กซาตานโดยตอนนั้นชิเงรุก็เพิ่งถูกดัดแปลงเป็นสตรองเกอร์หลังจากนี้ออกมาทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่หู buddy คอยปราบพวกแบล็กซาตานในตอนที่ 30 จุดสิ้นสุดของยูริโกะก็มาถึง ทัคเคิลได้ตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายต้องห้ามอุลตราไซโคนแน่นอนว่าถ้าใช้ท่าไม้ตายนี้ผู้ใช้ก็จะตายไปด้วย แม้จะไม่ได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในไรเดอร์ แต่ในวาระสุดท้ายเธอได้ยอมเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือสตรองเกอร์สำหรับทัคเคิลแล้วไม่นับว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์หากลองพิจารณาดูที่ชื่อเต็มของเธอ Electro Wave Human Tackle หรือถ้าแปลตรงตัวก็คือมนุษย์คลื่นไฟฟ้าทัคเคิลเอาจริงๆใน Kamen Rider Decade All Rider Super Spin Off ก็มีการถกเถียงเรื่องนี้เหมือนกัน ดูเหมือนนัตสึมิกับ Stronger อยากยื่นคำร้องให้ทัคเคิลกลายเป็นมาสค์ไรเดอร์ทัคเคิลไม่รู้ผลลัพธ์เป็นยังไง แต่นี่คงเป็นคำตอบได้แล้วว่าแต่แรกเดิมทีทัคเคิลไม่ใช่มาสค์ไรเดอร์เพื่อนๆคนไหนที่ยังมีความเข้าใจว่าทัคเคิลนั้นคือไรเดอร์หญิงคนแรกความจริงแล้วไม่ใช่นะครับมาสค์ไรเดอร์หญิงคนแรกปรากฏตัวออกมาในยุคเฮเซในชื่อมาสค์ไรเดอร์ฟาร์มซึ่งเป็นตัวละครจากเรื่องมาสค์ไรเดอร์ริวคิอย่างไรก็ดีสำหรับทัคเคิลก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของฮีโร่หญิงที่เด็กผู้หญิงในยุคนั้นอยากให้มี จนกลายมาเป็นต้นแบบของสาวๆไรเดอร์ในยุคหลังๆยาวมาจนถึงปัจจุบันสำหรับคลิปนี้เราพยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดครับ เท่าที่จะทำได้ ตกหล่นตรงไหนผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตัวละครที่เราหยิบยกมาเป็นส่วนใหญ่สำหรับแฟนๆมาสค์ไรเดอร์หรือใครที่เคยดูเรื่องราวเกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์มาบ้าง ล้วนแต่รู้จักเป็นอย่างดีไนโลบัสตอปเหล่าผู้ใช้เนบูล่าสตรีมกันไซบะนิโกไรเพเยอร์แมชชีนเชสเตอร์สองพี่น้องโกรุโดระและชิรุบาระเหล่าทูเปอร์ชิโนมานาโกะดีเอ็นอัลเทอร์เนทีฟ V1 และทัคเคิลตัวละครเหล่านี้สำหรับเพื่อนๆแล้ว มีตัวละครไหนที่ชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆยอดวิวและ Subscribe ที่เป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ